สวัสดีครับ ผมคริสครับ
เอกครับ และรีวิวชิวๆวันนี้เราจะมา Spoiler Talk
กับ What if Captain Carter were the first Avenger? โอเค หลังจากได้ผ่านไปสัก 2-3 วัน เราก็ได้ย่อยกับสิ่งที่เราได้ดู อยากรู้ว่าตอนเนี้ยหลังจากที่ผ่านไป 2-3 วันแล้ว เอกมีความคิดยังไงบ้างครับ
ก็ อย่างหลายๆอย่างก็ยังคงคล้ายๆกับที่เคยได้ทำคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นคลิปบอกว่าเราดูจบแล้วเรารู้สึกยังไง ก็มาถึงตอนนี้รู้สึกว่า เราเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นและคิดว่ามันมีทางไปต่อที่น่าตื่นเต้นรออยู่
ใช่ โอเค หลังจากที่ผ่านไป 2-3 วัน ผมก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยกับตัวโชว์ เพราะผมก็ <laughs> เริ่มคิดว่าโอเค ผมเริ่มเห็น potential มากขึ้นว่าโอเค มันมีสิทธิ์ที่มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมแค่ก็ยังยึดคงว่าผมยังรู้สึกว่าแบบโอเค ผิดหวังกับวิธีการเปิดของเขา แต่พอมานั่งคิดอีกทีก็คิดว่าโอเค เขาอาจจะมีการ lead สู่อะไรที่มันน่าสนใจมากขึ้น แบบแค่เป็นจุดเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีเฉยๆนะ
อืม
เขา set up มาค่อนข้างดี เพราะมันมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโชว์ที่ถ้าเกิดเรามานั่งคิดดูดีๆนะ มันมีส่งผลกระทบเยอะแยะมากมายกับuniverse ของ Marvel ทั้งหมดเลย ซึ่งอันเนี้ยก็ได้ถูก confirm ไปด้วยการ
อืม
release ด้วยอาจจะไม่ถึง confirm แต่มันมีข่าวลือว่าตัวคนที่เล่นเป็น Captain Carter เนี่ย Hayley Atwell เนี่ยจะไปเล่นอยู่ในเรื่อง Doctor Strange ภาค 2 นะ
อืม
ซึ่งเนี่ยแปลว่าโชว์ What If เนี่ยมีส่งผลต่อแก่ตัวละครด้วยที่จะไปโผล่ในโชว์ในอนาคตของ Marvel คิดยังไงบ้างตรงนี้
อืม เป็นไปได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆ นอกเหนือจากกัปตันคาร์เตอร์เนี่ย ตอนที่ LOKI จบก็มีเห็นข้อมูลบางอย่างที่เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่สุดท้าย LOKI ก็ไม่ได้หยุดตามหาซิลวี่แล้วก็ไปวุ่นวายสุดท้ายก็คือต้องไปเจอกับด็อกเตอร์สเตรนจ์จนได้ มันอาจจะกลายเป็นการรวมสักอย่างหนึ่งอยู่ในด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็ได้นะ
เออจริง เออ LOKI อยู่ใน Doctor Strange ป่ะเขามีการ confirm ตรงนี้ป่ะ ไม่แน่ใจเลย
ยังไม่เห็นข่าวครับแต่ว่า
ไม่เห็นข่าวเนาะ
โดยความเป็นไปได้เนี่ยมัน คือ LOKI ก็คงจะแบบไม่หยุดทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งสุดท้ายพอวุ่นวายมากๆเนี่ยด็อกเตอร์สเตรนจ์เขาเป็นเหมือนคนที่ดูแลกึ่งๆดูแล multiverse อยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยดูสภาวะความเป็นจริงใช่ป่ะ
อืมใช่ใช่
อืม ก็นั่นแหละเอกว่ามีโอกาสที่เขาจะไปเจอกัน
เออซึ่งก็น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่างเบนเดดิกวองเนี่ย คนที่เล่นเป็นเพื่อนของคู่หูของ Doctor Strange เนี่ย ก็จะไปเล่นอยู่ในเรื่อง Shang-Chi ซึ่งเรื่องนั้นอ่ะก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับตรงนี้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งมันมีหลายอย่างที่เราก็ยังไม่รู้กันเนาะก็น่าติดตามเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อ
อืม
แต่ anyway อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของสปอยเลอร์ไปเป็นจุดๆของในโชว์ดีกว่า อยากจะรู้ว่าเอกคิดยังไงบ้างตั้งแต่แบบต้นจนจบเนี่ยมีจุดไหนบ้างที่แบบว่าเอกโดนหรือไม่โดนบ้าง
ครับ อืมโดนหรือไม่โดนเอาไม่โดนก่อนเลยได้เปล่า
<laughs> โอเค
<laughs> คือจริงๆ
ได้ได้
<laughs> เอางี้ดีกว่าเอาภาพรวมจริงๆอ่ะโดยรวมแล้วอ่ะอย่างว่าพอมันเป็นเอกดูภาคไทยใช่ไหมก็ด้วยเสียงที่ยังเป็นของเป็นภาคกัปตัน สตีฟโรเจอร์คนเดิมเนี่ยเราก็จะโอเคกว่าคนที่ฟังเป็นภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งพอเสียงภาคเปลี่ยนมันก็แบบมีความไม่คุ้นชินบ้างคือรวมๆเอกก็ดูเพลินๆได้ก็โอเคครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละโดย setup เขารีบเล่ารีบอะไรหลายๆอย่างมันก็จะมี detail ที่แบบขยายได้ก็ไม่ขยายอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าพวกมุกพวกอะไรพวกช็อตที่พยายามเอาภาพซ้ำภาพจำมาให้เรา
อืม
จำแล้วก็คิดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นได้บ้างมีพลิกนิดหน่อยอะไรเงี้ยอย่างตอนที่รถไฟใช่ไหมครับที่เดิมทีต้องเป็นบักกี้ที่
อืม
เป็นคนร่วงลงไปอย่างเงี้ยก็กลายเป็นสตีฟแทนอ่ะเราก็คิดว่าอ้าวบทสตีฟจบตรงนี้เหรออ่ะไปไปมาอ่ะไปโผล่อยู่ตรงนู้นสตีฟก็รอดอะไรอย่างเงี้ยมันมีจุดพลิกนิดๆหน่อยๆที่ก็ถือว่า พยายามได้ดีฮะ
โอเค ผมก็เริ่มมองเห็นจุดข้อดีของตรงนี้นะคือแบบการที่เขา recall แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่ผมแบบพยายามที่จะหลีกเลี่ยงตอนที่พูดถึงnon spoiler talk อะเนาะคือการที่เขาไม่ได้ explore ตัวละคร
อืม
Captain Carter จริงๆว่าการที่เขาเป็นผู้หญิงที่มารับบทบาทของCaptain America แทนเนี่ย จะมีส่งผลกระทบแก่
อืม
จิตของเขายังไงจะมีส่งผลกระทบกับการที่กลายเป็นกัปตันยังไงได้บ้างเขาแค่แบบมองแค่ผิวเผินนะว่าแบบอ๋อโอเคไม่ให้เป็นตัวแนวหน้าแล้วก็เขาก็แอบไปทำของเขาอยู่ดี
อืม
มันไม่มีผลกระทบแก่
อืม
universe โดยรวมซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะ explore น่าจะใช้เวลา explore ตัวละครของกัปตันคาร์เตอร์เองให้มากขึ้นกว่านี้ให้เขามีการเปลี่ยนแปลงของตัวละครเพราะอยู่ดีๆพอเขาได้ super serum ปั๊บเปลี่ยนคน <laughs> แบบอยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบ super soldier ใช่ไหมแบบโอ้โห เก่งซะทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้เราก็ไม่ได้กลายเป็นแบบตัวละครเหมือนเขามาก่อนอันเนี้ยเป็นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้าง
ใช่ใช่
ผิดหวังนิดหนึ่งอืม
อืมใช่แล้วนิสัยเปลี่ยนจริงๆนะแบบอย่างมีอยู่ช็อตหนึ่ง dialogue หนึ่งถ้าจำคำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเข้าไปกับฮาวเวิร์ดสตาร์กแล้วเหมือนฮาวเวิร์ดถามว่าไหนแผนน่ะเรามีแผนไหมกัปตันคาร์เตอร์บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีแผนหรอกฉันมีโล่อะไรเงี้ยซึ่งเดิมทีเหมือนถ้าเราเคยดูในตัว Agent Carter ที่เป็นซีรีส์หรือว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นที่เป็นคนแสดงเนี่ยเหมือน character หรือว่าโดยวิธีคิดวิธีการแสดงออกจะไม่ได้แบบสายบู๊ขนาดนี้อ่ะเออแต่นี่ก็คือแบบ ฉันมีพลังฉันมีโล่ฉันรู้ฉันลุยได้อะไรเงี้ย
อืมใช่ผม
ก็แปลกอยู่เหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างพลาดไปหน่อยอย่างเช่นแบบพอเขากลายเป็นกัปตันคาร์เตอร์ปั๊บฉากแบบแค่ฉากต่อไปเลยมั้งแบบโยนโล่ละโยนโล่ละโอ้ยทำไมโยนโล่เก่งจังเขามี
<laughs>
super strength เขาไม่ได้กลายเป็นแบบนินจาซะหน่อยที่แบบอยู่ดีๆโยนดาวดาวนินจากลายเป็นดาวโล่ ได้เฉยเลยใช่ไหมอยู่ดีๆ
แข็งแรงขึ้นอย่างเดียวไม่พอ skill มาด้วยนะ
เออ <laughs> โล่นินจาโล่นินจาเออคือแบบมันแปลกไงผมรู้สึกว่ามันไม่มีการเติบโตตัวละครเขาตรงนี้
เออ
คือเข้าใจเขาก็พยายามที่จะเล่ากระชับเขาจะได้เข้าสู่
อืม
universe โดยรวม แต่ว่าแทนที่เขาจะเล่าเรื่องที่มันซ้ำกับสิ่งที่สตีฟ
อืม
โรเจอร์ทำไปแล้วอะผมคิดว่ามันน่าจะน่าสนใจมากกว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่สตีฟ โรเจอร์ทำไปแล้ว แต่ว่าเขาเปลี่ยนวิธีการทำ ซะแบบดูไม่ใช่เป็นสตีฟอะนะแต่ว่าเป็นวิธีที่กัปตันคาร์เตอร์จะจัดการ
อืม อืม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 
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาต้องพยายามที่จะเปิดประตู แล้วแทนที่จะแบบพังประตูเข้าไปเลย เขาอาจจะต้องเข้าไปใน base พยายามที่จะไขอะไรนิดนึง
อืม
แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเออเสียเวลาทำไมแล้วแบบพังประตูเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นจุด moment ที่อาจจะโชว์ถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวละครของเขา
อืม
ซึ่งผมคิดว่า พลาดไปหน่อย เพราะการที่เขาเล่าด้วย montage สั้นๆ ตรงนั้นอ่ะก็ดี แต่ผมคิดว่าเขาทำได้มากกว่านี้ เพราะ montage นั้นก็คล้ายๆกับ montage ที่เขามีในกัปตันอเมริกาเช่นเดียวกัน
อืม ใช่ครับเอว่าเราไปพูดถึงตัวละครที่แบบว่า ไม่รู้จะยังไงกับเขาดีดีกว่าคือสตีฟโรเจอร์เนี่ยก็อย่างว่าพอไม่มีตัวพลังนี้แล้วจู่ๆก็ไปได้ Tesseract มาฮาวเวิร์ดก็บอกอ้าวฉันรู้ฉันเอาไปทำอะไรได้ฮาวเวิร์ดก็เอาไปทำเป็นชุดชื่อชุดอะไรนะครับพี่คริส
The Hydra Buster
Hydra
Hydra Stomper I'm sorry Hydra Stomper
อ่า นั่นแหละแล้วก็พลัง Tesseract ก็เอาไปทำชุดเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นว่าจู่ๆก็เหมือนมีเราคิดซะว่าคือไอรอนแมนก็ได้นะ
อืม ใช่
ที่มาโผล่ในยุคนั้นซึ่งฮาวเวิร์ดทำไปแล้วหมายความว่าหลังจากนี้ถ้าในจักรวาลนี้การมีไอรอนแมนก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกสตาร์กเองก็อาจจะไม่ใช่คนที่มาบุกเบิกหรือสร้างนวัตกรรมอะไรขนาดนั้นแหละใช่ไหม
หรือว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ใหม่กว่านั้นด้วยก็ได้
แต่ว่าก็
ใครจะไปรู้
นั่นน่ะสิก็เป็นได้ครับ
เออเออแต่ว่าผม
หรือว่ามันอาจจะไม่เกิดไอรอนแมนก็ได้
ซึ่งโอเคผมยอมรับอย่างหนึ่งพอผมมานั่งคิดดูอีกที คือตอนแรกกับผมไม่ชอบเรื่องของ ที่อยู่ดีๆ Hydra Stomper ให้สตีฟเหมือนเป็น Iron Man เฉยเลยผมไม่ชอบ แต่ผมมานั่งคิดดูอีกที
<laughs> อืม
ผมชอบด้วยฉากของมันด้วยแอคชั่นของมัน อย่างเช่นฉากที่เขาแบบ tag team กับกัปตันคาร์เตอร์สองคนที่แบบต่อสู้กับพวกเครื่องบินเฮ้ยเจ๋งมาก
อ่า
โอเค ฉากนั้นน่ะคือสนุกสุดๆแอนิเมชันตรงนั้นน่ะคือแบบเจ๋ง แต่ว่า
อืม
ด้วย motivation ว่าทำไมถึงต้องเป็นสตีฟผมไม่เข้าใจว่าอะไรที่ทำให้ Howard Stark นึกขึ้นมาว่าแบบเออต้องทำอันนี้ขึ้นมาอยู่ดีๆ มันก็โผล่มาเฉยเลย ด้วยไม่มีเหตุผลอะไรเลย
ก็เดี๋ยวไม่มีบทไงพี่เคส
เข้าใจ
เดี๋ยวไม่มีบทไง
เข้าใจ แต่ว่าแบบมันอาจจะมีอะไรที่แบบเขาทำกับตัวสตีฟได้มากกว่านั้นหรือเปล่า อย่างเช่นแบบสมมติอันนี้แค่สมมติเฉยๆสมมติสตีฟขาหัก สตีฟขาหักแล้วเดินไม่ได้แล้ว
อืม
ก็เลยทำให้มันเป็นแรง จูงที่จะทำให้ฮาวเวิร์ดสร้างชุดให้สตีฟ อะไรอย่างเงี้ยมันขาด
อืม
moment อย่างเงี้ยครับผมที่ผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้ผมไม่ connect ก็โอเคมันเป็นการ์ตูนสนุกสนุกแหละเออรู้
อืม
แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าแบบ
<laughs>
ผมจะอินกว่านี้ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผม connect กับตัวละครได้มากกว่านี้
อืมอืมก็จริงนะแบบช็อตนี้ไวมากเลยจู่ๆก็เหมือนได้ Tesseract มาฮาร์วาร์ดก็บอกฉันรู้ฉันทำอะไรแล้วก็หายไปจู่ๆก็มีบินมาแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ใช่แล้วคือด้วยเหตุผลอะไร
เออ แล้ว <laughs>
เพราะว่าแบบถ้าเราย้อนไปคิดถึงในเรื่องกัปตันอเมริกา เราก็รู้ motivation ของ Howard Stark มาถึงทั้งหมดถึงจุดนั้น ซึ่งใน motivation ของเขาไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ที่จะเป็นแรงจูงที่จะทำให้เขาสร้างตัวชุดนี้เลย ไม่มี
อืม
ไอ้วิธีการคิดเรื่องของชุดนี้มันมาจากตอนที่ โทนี่สตาร์กอะถูกจับไปถึงจะสร้างชุดนี้ไง เพราะเขาต้องออกที่นู่นด้วยทรัพยากรที่เขามีแค่เนี้ย
อืม
a box of scraps มีแค่นี้เขาก็เลยออกไปได้
ใช่
แต่ว่าด้วยอันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อย
อืม
make sense เท่าไหร่ ก็แค่หวังว่าใน episode ต่อ ๆ ไปเนี่ยเขาจะมีการสร้าง motivation ของตัวละครที่มันชัดเจนขึ้น ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ทุกตอนผมก็รู้สึกว่ามันจะมีความไม่ต่อเนื่องของตัวละคร
อืม
แล้วไม่ก็ต่อเนื่องของวิธีการเล่าเรื่อง
อืม ใช่ครับแล้วก็จริงๆมีความไม่ make sense อีกอย่างหนึ่งที่อยากเพิ่มเข้าไปคือฝั่งด็อกเตอร์จำชื่อไม่ได้ครับที่อยู่ฝั่ง Hydra เนี่ยจริงๆถูกฝั่งนี้จับตัวไปแล้วถูกไหม ทำไมการที่ ได้ Tesseract ไปเขาถึงสร้างอะไรได้แบบว่า เร็วจังเลยอะ ทั้งที่จริงๆไม่มีด็อกเตอร์คนนี้อยู่
ใช่ถูกถูกเพราะว่าคนที่สามารถที่จะดึง
ใช่ไหม
power อันนี้ออกก็คือด็อกเตอร์คนนี้ ถูกใช่ไหมอันนี้ถ้าผมเข้าใจถูกใช่ไหม
อืมนั่นแหละครับก็ อีกอย่างหนึ่งใช่ก็รู้สึกอย่างนั้นนะว่าเออมันถูกจับตัวอยู่นี่หว่าแล้วมันเป็นเหมือนหัวสมองของฝั่งเนี้ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบ รู้เรื่อง Tesseract มาอย่างดี
อืม
ก็ไม่อยู่แต่ว่าดันสร้างได้เร็วแล้วก็เนี่ยมีอะไรออกมาเต็มไปหมดเลย
อืม
อืม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาพูดถึงจุดที่เราชอบกันมากกว่านี้ดีกว่า คือผมคิดว่า ผมเดา อันนี้ผมแค่ขอลองเดาก่อน ผมคิดว่าเอกอาจจะคิดคล้ายๆผมว่าไอฉากที่ชอบเนี่ยเป็นฉากที่มันมีการพลิกของเรื่องที่ชัดเจน
อืม
อายกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่ Red Skull ถูกไอตัวปลาหมึกตัวนั้นอะ <laughs> ฆ่าเฉยเลยอารมณ์อย่างนั้นอะเออ
ใช่เลยชอบ reaction ของ Stark มากเลยนะคือแบบว่า <laughs>
ใช่ป่ะเรา reaction เป็นไง
เออใช่ใช่ใช่เขาก็ที่เขาเหวออ่ะเออคือเหมือนแบบเดินเข้ามากับ Agent Carter ใช่ปะแล้วจู่ๆแบบ
<laughs>
Red Skull มันก็โดนแบบแครบ เรียบร้อย
เออเออเออจริง เนี่ย
เอออันนี้ก็แบบเราก็คงเซอร์ไพรส์พอๆกับสตาร์กอ่ะ
เออ ใช่ คือ moment นั้นยอมรับเลยว่าไม่ได้คาดหวังว่าเอ้ยไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดอย่างนั้นขึ้น
เออ
ซึ่ง
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบก็ผมรู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าคนที่เล่น Red Skull เนี่ยไม่ใช่คนที่เล่น Red Skull ในเรื่อง Captain America แต่เป็นคนที่เล่น Red Skull ในเรื่อง
อืม
Avenger คือคนที่พากย์เสียงในเรื่อง
อืม
Avenger เป็นคนเดียวกับคนที่มาพากย์เสียงอันนี้ ก็เลยผมก็เลยรู้สึก connect กับตัวละครตัวนี้ผมเลยไม่ได้คาดคิดว่า เอ้ยอยู่ดีๆก็ตายเฉย เนี่ย moment อย่างเงี้ยที่ผมชอบ มันเป็น moment ที่คิดไม่ถึงว่า เฮ้ยก็อย่างนี้เลยเหรอ แล้วไอ้ตัวนี้มันโผล่มาได้ยังไง เออคืออย่างเช่น
อืม
ตอนในเรื่องผมพยายามที่จะย้อนกลับไปคิดในเรื่องกัปตันอเมริกามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนที่เขายุ่งกับ Tesseract รอบแรก ตอนที่เขาจะเปิด Dimension
โอ้ยจำไม่ได้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ แต่ anyway
เป็นเรื่องที่เอกไม่ได้ดูซ้ำเรื่องเดียวของ
เออ <laughs> เหมือนกันเหมือนกัน
Marvel เลย
มันเป็น
<laughs> บอกตรงว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดูซ้ำเลย
ผมคิดว่าหลายคนคงจะเห็นด้วยกันว่าแบบ Captain America The First Avenger เป็น weaker เป็น movie อันหนึ่งที่แบบค่อนข้างเป็นจุดอ่อนอันหนึ่งของตัวซีรีส์นี้เนาะผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยกัน
ใช่ใช่
เออก็เลยไม่ได้ย้อนกลับไปดู แต่ว่า anyway ก็คือแน่นอนมันไม่ได้เกิดอย่างนี้ขึ้น มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงของ motivation นั่นแหละอ่ะเรามีจุดไหนอีกที่เอกชอบ
อืม ใช่ เอ่อถ้าเอาพูดถึงมุกแล้วก็ยังพอขำได้เนี่ยจริงๆช็อตที่บอกว่าฉันต้องชาร์จ ไอตัวหุ่นเนี่ยแล้วก็สุดท้ายล้มหน้าตึ้งลงมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นมุกในเวลาแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าก็
อ๋อ <laughs> เออเออเออ
โอเคก็พอได้นะ
moment นั้นค่อนข้าง work
เอ อ
เพราะมันเป็น again เป็น unexpected ปกติเราจะคิดถึงสตีฟโรเจอร์เป็นคนที่แบบผู้แข็งแรงไม่เคยพลาดอะไรเลย
จริงจังอ่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อยู่ดีๆ เอาตัวไม่รอด เออ แต่ก็แต่ฉากนั้นก็ฮาดี
อืม
แต่ว่า
อืม
ก็คือเนื่องจากว่าเขาต้องเอาตัวชุดไปเพราะเขาต้องเอา Tesseract ออกมา ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
อืมก็คือแต่ว่าช็อตนั้นเอาจริงๆตอนดูนี้แบบลืมสังเกตไปเหมือนกันนะว่า Tesseract มันถูกเอาออกจากชุดแล้วสีของพลังมันเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
ตอนแรกมันเป็นสีออกฟ้าๆเหมือน Tesseract ใช่ปะใช่พี่พอเอกมาเห็นทีหลังนี่แหละที่คนเริ่มพูดถึงเออว่าสีชุดตอนแรกเออสีของพลังตอนแรกมันฟ้าแต่พอถูกชาร์จด้วยเครื่องชาร์จนั่นน่ะมันกลายเป็นสี
อ๋อ
พลังมันกลายเป็นสีส้มแทน
อื
เออ
ม เอ้ยแปลกดีอันนี้ไม่ได้สังเกตอ๋อ
เพราะ Tesseract ถูกเอาออกไปแล้ว ใช่ใช่เอกว่าไอช็อตนั้นน่ะทำเราแบบเสียสมาธิอีช็อตหน้าคว่ำอ่ะ <laughs> จริง
<laughs> เออก็จริงก็จริง
เลยไม่ได้สังเกตเลย
ไม่ได้สังเกตเลยไม่ได้คิดถึงเลยเออแต่ว่าก็อาจจะเป็น moment ที่เขาไม่ได้ต้องการให้คนสังเกตขนาดนั้น
เออ นั่นแหละครับ
อาจจะแค่เป็นแบบเป็น
ก็เป็นไปได้นะ
ให้เรียกน้ำย่อยให้สำหรับคนที่ดูซ้ำๆอะไรอย่างนี้เนาะเพราะมันก็ไม่ได้มีผล แก่อาจจะไม่มีผลแก่ระยะยาวสักขนาดนั้นเนาะ
อืม
เรามาพูดถึงตอนจบเลยดีกว่า คิดยังไงกับตอนพลิกของเรื่องตอนที่กัปตันอเมริกาเอ้ยกัปตันคาร์เตอร์โดนดึงเข้าไปใน ตัว dimension ตรงนี้ที่จะโผล่ไปต่อหน้านิกฟิวรี่กับฮอกอาย
เอกว่ามันคือ น่าจะเป็นซีนที่ดีที่สุดในเรื่องนี้แหละถ้าในแง่แบบว่าการเป็นแบบ <chuckles> การเปิดจักรวาลอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อันนี้คือ
<chuckles> มันสร้างปริศนาที่เราเดาได้ยากต่อไปค่อนข้างดีในตอนที่แบบอ้าวมาโผล่ตรงนี้แล้วยังไงต่อล่ะอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดของทั้งเรื่องเลย แบบมาก ๆเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์ละ ผมรู้สึกว่านี่คือถ้าเกิดว่าในทางเชิงวิธีการที่ผมอยากจะให้เขาดำเนินต่อ มันก็คือจะเป็นเรื่องที่เขาจะเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของทั้งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นต่อ
อืม
เพราะมันเกิดขึ้นจากการที่คาร์เตอร์แค่คือถ้าเกิดเรามาคิดถึงจุดพลิกอะจุดพลิกของทั้งเรื่องมันแค่เปลี่ยนแค่ว่าคาร์เตอร์ตัดสินใจอยู่กับสตีฟต่อ แล้วไม่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบน
อืม
นี่คือพูดถึงตอนเริ่มต้นของเรื่องเลยนะ เพราะว่าในกัปตันอเมริกาThe First Avenger เนี่ย ตัวกัปตันคาร์เตอร์ตอนนั้นเพกกี้คาร์เตอร์เฉยๆ คือเขาบอกว่าเออจะไปรอข้างบนไหมเพกกี้คาร์เตอร์ก็ไปเลือกไปอยู่ข้างบนในห้องกระจกใช่
อืม ในห้องกระจกใช่ไหม
แต่ว่าเนื่องจากว่าเพกกี้คาร์เตอร์เนี่ยมาอยู่ข้างล่างแทน
อืม
อันนั้นน่ะก็คือกลายเป็นจุดพลิก
อืม
ของทั้งเรื่องเลย ที่ทำให้กลายเป็นว่าเขาเป็นกัปตันคาร์เตอร์แทน
อืม
ก็กลายเป็นว่าแบบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ lead สู่ต่อ What if ทั้งหมด อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังที่ผมกลัว
อืม
นะ คือผมกลัวว่าแบบ 4-5 ตอนแรกเนี่ยเขาจะเล่าเหมือนกับ เรื่องนี้ ความหมายคือเขาก็จะแบบมีเรื่องที่แบบปูพื้นมาเหมือนกับเรื่องอื่น เช่นถ้าเกิดจะเป็น Avenger เล่าเหมือน Avenger ทุกอย่างเลยเพียงแต่เป็น Guardian แทน แล้วก็เข้าไปเรื่องต่อไปเล่าเหมือน
อ่า
Black Panther เล่าเหมือนBlack Panther แต่จะเป็นคนอื่น เล่าเหมือน Iron Man เลย แต่เพียงแต่มี Killmonger มาด้วย ผมกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วมาจบที่เดียวกันหมด
อืม
ผมภาวนาว่าไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นอะผมจะค่อนข้างผิดหวัง
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะเสียเวลา เราค่อนข้างเยอะ โดยไม่จำเป็น
อืมเอกว่า ก็มีความจะไม่เป็นแบบนั้นสูงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเรากลับย้อนกลับไปนึกถึงตัวอย่างอะในหลายๆเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกัปตันคาร์เตอร์เองจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเดี๋ยวเขาก็ไปเจอกับด็อกเตอร์สเตรนจ์ที่แบบเราก็ไม่รู้เกิดอะไรกับด็อกเตอร์สเตรนจ์เหมือนกันในเรื่องเนี่ย
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เอกว่าสุดท้ายมันก็น่าจะเชื่อมโยงกันเพราะว่าเรานึกถึงว่าถ้ากัปตันคาร์เตอร์ไปโผล่ในตอนที่ช็อตนั้นอะจริงๆถ้าเป็นในหนังอะคือ LOKI โผล่มาใช่ป่ะครับ
อืม
ออกมาจากอุโมงค์มิติของเทสเซแรคแล้วมันก็จะเป็นเหตุการณ์ในนิวยอร์กใช่ป่ะแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยที่นิวยอร์กมันกลายเป็นแก๊ง
อืม
Guardian of the Galaxy แทน
Guardian อืมใช่
ใช่ ซึ่งนั่นแหละมันก็กลายเป็นว่าอ้าวมันกัปตันคาร์เตอร์กับแก๊งนี้อาจจะได้เจอกันก็ได้ที่นิวยอร์ก
ใช่ ใช่แต่ว่าผมความหมายของผมคือผมคิดว่ายังไงก็จะได้เจอกันผมแค่หวังว่าไม่ใช่ว่าแบบเจอกัปตันคาร์เตอร์ตอนจบของท้าย
อะไรเงี้ย
EP ทุกอันแล้วแบบเหมือนกัปตันคาร์เตอร์เจอการเดียนกัปตันคาร์เตอร์เจอนี่กัปตันคาร์เตอร์เจอนู่นแล้วก็ในที่สุดก็กัปตันคาร์เตอร์ก็เจอกับด็อกเตอร์สเตรนจ์ซึ่งจะเป็นจุดพลิกที่จะเล่าตอนท้ายของ What If คือผมแค่พยายามที่จะคิดถึง
<laughs> อ่า อืม ซีรีส์นี้อ่า
วิธีการเล่าเรื่องของ Wandavision เป็นตัวอย่างที่เขาใช้เป็นแบบ ก็คือแต่เพียงแต่ Wandavision ก็ทำได้ค่อนข้างดี คือทุกตอนมันไม่ได้ไปไหนมากมาย
อืม
มันเป็นแค่การเล่าเรื่องที่มัน self contain
อืม
แล้วก็ตอนจบมีทิ้งท้ายนิดเดียว แล้วก็พอมาถึง 6 7 8
ขยาย ใช่เฉลยทีละนิด
เอ้ย7 8 9 ก็ค่อยเป็นแบบอ๋อโอเค อันนี้ก็คือตัว final ของเรื่องมาเป็นแบบเป็นแบบขยายออกมาว่าทั้งหมดมัน
อืม
lead สู่ตอนนี้ ซึ่งอันนั้นอะสำหรับ Wandavision มันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นแค่
อืม
2 ตัวละครเนี่ยมันการ build ตัวละครเป็นในตัว แต่ถ้าเกิดว่าทุก EP เขาไปหาตัวละครใหม่
ใช่
แล้วก็ เป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบ EP แรกอะผมกลัวว่ามันจะไม่ออกมาดีอย่างที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้
อย่าไว้ใจ Marvel ครับ
<laughs> ก็จริง
<laughs> เราจะพูดประโยคนี้ทุกครั้งที่เราพูดถึง Marvel เราจะบอกว่าเราอย่าไว้ใจ Marvel ครับ
ก็จริงครับก็จริงครับเราอย่าไว้ใจ
อืม
Marvel ก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามดูต่อเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าก็สนุกดีที่เรามาแบบ
ใช่ครับ
recap ตรงนี้ ก็อยากให้ทุกคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าคิดยังไงกับ episode 1ของ What If Spoiler ได้เลยเต็มที่อันนี้ ถ้าเกิดไม่อยาก spoiler ไปอันที่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้รีวิวชิลๆก็ขอลากันก่อนนะครับ
ครับ
ฝากคอมเมนต์ ฝากไลค์ฝาก subscribe นะครับ
ครับผม
ผมคริสครับ
เอกครับ
สวัสดีครับ